ตอนที่ 46 ท่านกำลังบอกให้ผมไปสู้กับไอ้เจ้านั่นหรอครับ ใช่แล้ว ถ้าพูดให้ชัดเจนก็คือ ฉันต้องการให้เจ้าต่อสู้กับผนึกของมัน เพราะเจ้าสามารถจัดการผนึกของเดมอนได้ ทั้งๆที่เจ้าเป็นเพียงแค่มนุษย์เท่านั้น ฮะ ท่านอาจารย์ ฉันรู้ว่าเจ้ากังวลเรื่องอะไร แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง อาจารย์จะไปเปิดเผยความลับของลูกศิษย์ตัวเองทำไมกันล่ะ เอาล่ะ ก็ได้ ต้องมีความเชื่อใจกันระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์นี่นา ดูนี่สิ บอส นั่นมัน นักเวททุกคนมีเทคนิคลับที่พวกเขาไม่สามารถบอกคนอื่นได้ ฉันก็เช่นกัน ในกรณีของตาแก่คนนี้ ฉันมีแขนของดาร์กเอลฟ์ แตกต่างจากเอลฟ์ที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งแสง พวกดาร์กเอลฟ์อาศัยอยู่ใต้ดินอันมืดมน และเป็นสาวกของพวกเดมอน พวกเขาหายสาบสูญไปจากการถูกกดขี่จากจักรวรรดิ พวกเขายังเป็นเผ่าพันธุ์ที่ถูกพิจารณาว่าเป็นพวกเดมอนด้วย เจ้ารู้ว่าการปลูกถ่ายอวัยวะของเผ่าพันธุ์อื่น เป็นเวทมนต์ดำต้องห้ามใช่หรือไม่ ก็ไม่ต่างอะไรกับเดมอนหรอก นอกจากกิลิตี้ที่อยู่ที่นี่ ไม่มีใครในโลกนี้ แม้แต่ผู้นำตระกูลเนเรสเตอร์ ที่รู้ถึงความลับนี้ เอาล่ะ ตอนนี้พวกเราก็ต่างฝ่ายต่างรับรู้ความลับของกันและกันแล้ว เจ้ารู้สึกสบายใจขึ้นหรือยังล่ะ ฉันค้นพบความลับของเจ้าตอนที่เจ้าหมดสติอยู่ ก็เพื่อการเรียนการสอนละนะ แต่ฉันต้องขอโทษด้วย ถ้ามันทำให้เจ้าไม่สบายใจ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ฉันรู้ว่าเจ้าสามารถดูดซับผนึกของเดมอน และใช้งานมันได้ ฉันคงไม่สามารถปล่อยเจ้าไปได้แล้วล่ะ เพราะความเครียดแค้นนี้ แต่ว่านี่ก็เป็นเพียงแค่ความเห็นแก่ตัวของตาแก่คนนี้ล่ะนะ ดังนั้นตั้งแต่นี้ไป ก็แล้วแต่เจ้าจะตัดสินใจเลย เห็นแก่ตัวหรอ ใช่เลยล่ะ มันเป็นความเห็นแก่ตัวเพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่ผ่านมาแล้ว แต่มันผิดหรอที่จะเห็นแก่ตัว ไม่ใช่สิ ที่จะมีเป้าหมาย ก็เหมือนกับฉันที่มีเป้าหมายของตัวเอง อาจารย์ของฉันก็มีเป้าหมายของเขาเหมือนกัน ฉันจะปฏิเสธคำขอของใครบางคน ที่พยายามอย่างหนักเพื่อจะบรรลุเป้าหมายได้ยังไง ผมผู้นำตระกูลเมลวินเจอร์ เอริก เมลวินเจอร์ ขอแสดงความเคารพต่อผู้สืบทอดของบันทึกราตรี ท่านออกัสทีน เนเรสเตอร์ ในฐานะลูกศิษย์ของท่านครับ ขอบคุณมากเจ้าลูกศิษย์ ทั้งนั้นผมก็แค่ต้องดูดซับผนึก demon ใช่ไหมครับ มันมีชื่อว่าอะไรหรอครับ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน การเดินทางของมันตั้งแต่จากตะวันออกจนถึงจักรวรรดิ เมื่อมันปรากฏตัวขึ้นมาเมื่อใด มันก็จะถูกเรียกด้วยชื่อที่แตกต่างกันเสมอ แต่ว่าพวกเราบันทึกราตรี เรียกมันว่าอสูรเหี้ยมยู อสูรเหี้ยม ถ้างั้นผมจะเริ่มแล้วนะครับ ยูเป็น Demon King ที่แม้แต่เมฟิสโตก็ยังยอมรับ ถ้าฉันสามารถดูดซับผนึกแบบนั้นได้แล้วก็ มันก็คงจะเป็นสิ่งที่ฉันยินดีมากเลย ฉันยินดีมากนะ แต่เมฟิ ฉันจะดูดซับผนึกยังไงหรอ เจ้าทำตัวราวกับเก่งกาจซะเหลือเกิน ทั้งที่เจ้าไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเนี่ยนะ จะให้ฉันบอกว่าฉันไม่รู้วิธีได้ยังไงกันล่ะ ในเมื่อท่านอาจารย์ขอร้องฉันซักขนาดนั้น แกบอกว่าพวก Demon King จะแข็งแกร่งขึ้นถ้าบังคับเอาผนึกของตนอื่นๆมานี่นา แล้วแกทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะ แล้วเจ้าเรียนรู้วิธีการกินข้าวก่อนที่เจ้าจะเริ่มกินไหมล่ะ การเอาผนึกมา ก็เหมือนกับการกินข้าวสำหรับพวกเรานั่นแหละ ข้าจะไปสอนอะไรแบบนั้นได้ยังไง แย่แล้วสร้อยคอเวทก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย ในกรณีของผนึกแห่งความโหดร้าย มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติเลยนะ เพราะมันเป็นภารกิจ หรือว่าจะเป็นจงกลืนกิน สิ่งที่ฉันให้ความสำคัญสำหรับการฝึกฝนในแต่ละสัปดาห์ ไม่ใช่เวทศิลปะการต่อสู้ หรือศิลปะร่างกายแข็งแกร่ง แต่เป็นการหลอมรวมรูปแบบต่างๆของมานาในร่างกายของฉันให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ฉันพยายามประยุกต์ใช้ โดยการเชื่อมโยงผนึกกับเวทวาทวิญญาณเข้าด้วยกัน อย่างที่คิดเลย มันได้ผล โลกในจิตสำนึก ฉันต้องผ่านการทดสอบจนกระทั่งได้รับคุณสมบัติ เหมือนตอนที่ทำกับราชาภูเขาน้ำแข็งหรอ เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนละกัน แต่ว่าที่นี่มันมีอะไรอยู่จริงๆใช่ไหม บึงแบบนี้ น่าจะมีพวกแมลงหรือนกบ้างนะ แต่ว่านี่ไม่มีอะไรเลย ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นเพียงเพราะนี่เป็นโลกในจิตสำนึกหรอก เงียบชะมัด อย่างกับว่าทุกอย่างถูกกินไปหมดแล้ว มีเสียงลมด้วย เสียงฟองอากาศในบึง เสียงใบไม้ที่สั่นไหวชนกัน และอะไรบางอย่างที่น่าหดหู่แต่โหดร้ายอย่างประหลาด ในที่แบบนี้ มีนักล่าที่ไม่อาจเข้าใกล้ได้ มีอะไรบางอย่างเพิ่งเคลื่อนไหว ในป่านี้หรอ หรือบนท้องฟ้า ไม่ใช่ ฉันสัมผัสถึงตัวตน ที่อยู่ที่นี่ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว พวกเรามีมนุษย์น่าสนใจอยู่ตรงนี้ล่ะ น้องชายที่รัก นายยุ่งขนาดไหนกันนะ ถึงไม่ยอมตอบพี่สาวคนนี้เลย